สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่อีหลาของเราร้องเพลงฮูดซิปนะคะ เต็มเพลงนะคะ สนุกสนานมากเลยนะคะ อีหลายูกิร้องแล้วสนุกมากนะคะ มีพลังมาก แล้วก็เป็นเพลงที่อีหลาร้องแล้วร้องได้ดีมากจริงๆเลยนะคะ เราลองไปรับชมกันดูนะคะ รับชมรับฟังกันดูนะคะ ว่าเป็นอย่างที่แอดว่าจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้คือขนาดยังไม่มีพี่ๆแดนเซอร์ยูกิแบนนะคะ มีแค่อีหลาคนเดียวนะคะ ก็ยังสนุกขนาดนี้นะคะ ถ้ามีพวกพี่ๆแดนเซอร์มาร่วมทับด้วยนี่คือคงจะสนุกน่าฟังน่าดูมากกว่านี้เลยนะคะ
โตมาแมนหุ่นปานดาราโบแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโบสิบ่โหดมาชอบคือข้าแท้น้ออายสันบ่อยากอายตอนหมอลำผู้สาวสันบ่อยากอายตอนหมอลำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นไห้เทน้อโอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอหกสี่เย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวนอหกสี่เย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวนอโอ้พอคุณลูกน้อลืมหูสิลืมหูสิโอ้ละนา โอ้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 ลืมหูสิลืมหูสิโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิลืมหูสิลืมหูสิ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 โอ้ละนาลืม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 หูสิลืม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 หูสิลืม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 หูสิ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  โตมาแมนหุ่นปานดาราโบแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโบสิ บ่ฮู้ว่าชอบคือคักแน่นออายสักว่าอยากอายตอนบ่นำผู้สาวสักว่าอยากอายตอนบ่นำผู้สาวบ็อกเซอร์สีขาวมาเป็นไห้แท้นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แล้วสบายลืมเปิดหน้าต่างมาพร้อมโอ้สิเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวลอกโอ้สิเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวลอกโอ้ความเป็นรูปหล่อ ลืมหูสิลืมหูสิ โอ้ ละนา โอ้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 ลืมหูสิลืมหูสิโอ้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 ลืมหูสิลืมหูสิลืมหูสิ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  โอ้ ละนา ลืมลืมลืมหูสิลืมลืมลืมหูสิลืมลืมลืมหูสิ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 
เพราะมากเลยใช่ไหมคะม่วนขนาดเลยนะคะอีหลาร้องเพลงนี้นะคะเพลงฮูดซิปนะคะสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ